กำลังได้เหลี่ยม
มันไม่ลงมาทางนี้แล้วมันกลัวมึงแล้ว กูบอกให้มึงขยับขยับ ขยับขยับขยับให้มันคุ้นก่อน ศรรามมึงไม่ต้องขึ้นไปมึงเสลอจริงๆเลย เดี๋ยวก็ตายเปล่า ขนปิว <laughs> โนเกียจะกินหนอนเหรอ มาแล้วมาตีรามแล้วเอ้ยเอ้ยมาตีรามแล้วเว้ย มันเชื่องนะเนี่ยมันไม่กลัวนะเนี่ยมันเชื่องนะเนี่ยอีกมือนึงเตรียมขึ้นเดี๋ยวอีกมือนึงอ่ะ
ขึ้นข้างนี้ไม่หลับต้องใช้ข้างนี้
ก็ถือหนอนอีกข้างนึงดิ มันเชื่องนะไม่หนีมือแล้วนะ แม่งนักรบเว้ยใช้ได้เว้ย
เร็ว ทัน
นักรบเว้ยใช้ได้เว้ย
จะกินเนี่ย
ไปกิน
แต่ยังไม่คุ้นกับกูนะ
ยังจะไอ้นี่กับสอนรามอยู่นะน่ะ แค้นแค้น เมื่อยแล้วนะเว้ย ใช้ได้เว้ยมันเชื่องนะนะ
เร็ว เร็ว
มันโมโหอะไรสอนรามเนี่ย รามลงมา
หัวโค้งนี่เข้ายาก
มันติดหัวกงเนี่ยสี่มุมอ่ะต้องให้มันลงมาข้างๆก่อน <laughs> มีชักกลับด้วย
ติดต้นไม้
ก็บอกแล้วมันติดโฮย่าข้างหลังไม่ได้ หมุนหมุนมาหมุนมาจับจับจับหมุนมา มันดึงขาไอ้ลามไว้อะนะ
ไม่เลย
ยามีป่ะน่ะโอ้ยขนติดปากไปแล้ว <laughs> ยายลามมีป่ะน่ะเดี๋ยวตาย
ตายหรอกขีบตรงนี้ล่ะ
แก่แล้วไม่เจียมเลย ดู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 
อ้าว
เตรียมเตรียมเตรียม เตรียม มันหลบมึงอ่ะ